นักเรียนวันนี้ในชั่วโมงวิชาสังคมนะคะ เราจะมาเรียนหน่วยที่ 3 พระไตรปิฎกและหลักธรรมทางพระพุทธศาสนากันค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องพระไตรปิฎกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของพระไตรปิฎกกันค่ะนักเรียน พระไตรปิฎกนะคะหมายถึงคัมภีร์หรือตำราที่บรรจุคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ ซึ่งพระไตรปิฎกนะคะก็จะประกอบไปด้วย 1. พระวินัยปิฎกนะคะก็คือคำสอนเกี่ยวกับระเบียบข้อบังคับและการปฏิบัติตนของพระภิกษุ เช่นศีล 227 ข้อ 2. นะคะ พระสุตตันตปิฎกนะคะก็คือคำสอนที่เกี่ยวกับการเล่าเรื่องต่างๆที่เป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้าและพุทธสาวกนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นนิทานชาดกนะคะในระดับชั้นป.3 ที่เราได้เรียนไปนะคะก็คือเรื่องอารามทูสกชาดกนะคะก็คือฉลาดในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะคะและเรื่องที่2ก็คือมหาวนิชชาดกนะคะโลภมากจนตัวตายค่ะ 3นะคะพระอภิธรรมปิฎกคือคำสอนที่อธิบายถึงหลักธรรมล้วนๆไม่มีเรื่องเล่าประกอบนะคะ ต่อมาเรามาดูความสำคัญของพระไตรปิฎกกันค่ะนักเรียนพระไตรปิฎกนะคะมีความสำคัญดังนี้ 1. เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของพระพุทธศาสนา 2. เป็นหลักคำสอนสูงสุดในพระพุทธศาสนา 3. เป็นธรรมนูญสำหรับชาวพุทธได้ประพฤติปฏิบัติ และ 4 นะคะเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมให้ชาวพุทธอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูอังก็ฝากให้นักเรียนนะคะกลับไปทบทวนบทเรียนนะคะในหนังสือเรียนในหน้า 37 นะคะแล้วก็ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัด ในหนังสือเรียนสังคมศึกษาในหน้าที่ 38 และหน้า 39 ค่ะ อังฝากให้นักเรียนกลับไปอ่านหนังสือแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านมาส่งครูอังด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ